โอ้ยวันนี้เด็กๆอยากกินเส้นเส้นเส้นผัดซอสมะเขือเทศนี่โอ้โหเส้นก็ยกให้หย่งลี่ของนี่เลยจังหวัดตรังยูโหเรากินฮกเกี้ยนมาเส้นหมี่เหลืองเกี๊ยวอะไรพวกนี้มาเฮ้ยคือยูต้องหามากินให้ได้นะมันอร่อยมากเส้นเหนียวนุ่มผัดง่ายน่ารักโหมันสวนทางกับคุณภาพของเส้นมากเลยยูนี่เรามีติดตู้เย็นเอาไว้เลยเดี๋ยววันนี้เราใช้ซอสโยซอสสเต็กโยในการผัดให้เด็กๆนี่เด็กๆไม่อยากกินเนื้อสัตว์ไม่อยากกินผักใดๆจริงๆอยากกินแต่เส้นอย่างเดียว
ถ้าเป็นเส้น เฮ้ยราคาแม่งโคตรน่า
<laughs> นี่ผัดง่ายนะอยู่เอาไปลงกระทะใช่ไหมแล้วก็เติมเครื่องปรุงเครื่องปรุงอะไรก็แล้วแต่เลยตามชอบเลยเนี่ยแล้วก็ผัดโคเลโคเลเติมน้ำไปเติมน้ำทีละหน่อยเติมน้ำทีละหน่อยไม่ต้องเติมพรวดเดียวนะแล้วก็ได้ความนุ่มตามพอใจก็เอาขึ้นจะไปปรุงแต่งยังไงก็จัดเลยตรงปกหย่งลี่จังหวัดตรังจ้าหย่งลี่จังหวัดตรังบะหมี่เหลืองยูจัดเลยหย่งลี่จากจังหวัดตรังไม่ผิดหวังแน่นอนเรากินมาหลายเส้นแล้วทั้งมีฮกเกี้ยนมีเหลืองนุ่มมีธรรมดามีก้งมีเกี๊ยวมีหมดเลยนะโอ้โหของดีอย่างว่าละของจังหวัดตรังอะไรก็อร่อยทั้งนั้นเลยยูจัดเลยโอ้โหตรงปกแน่นอนอร่อยนุ่มเหนียวอร่อยเหาะ
ใครเป็นดอม เขามี